สวัสดีครับบ้านรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูไอเดียเกษตรเจ๋งๆนะครับ ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และเป็นเทรนด์เกษตรในบ้านเราได้นะครับ นั่นก็คือการเลี้ยงปลาและก็ปลูกผักไปพร้อมๆกันนะครับ โดยใช้พื้นที่เดียวกันนะครับ ทำให้เราสามารถปลูกพืชและก็ได้กินปลา หรือเลี้ยงปลาแล้วก็ได้กินพืช รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามในบ้านรักเกษตร episode นี้เลยครับผม ครับผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นการเลี้ยงปลาดุกในบ้านเราแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงในบ่อดิน บ่อซีเมนต์ บ่อพลาสติก หรือในกระชังบกนะครับ ซึ่งปัจจุบันนิยมเลี้ยงกันมาก จริงๆแล้วนะครับ น้ำที่เลี้ยงในบ่อปลานะครับ ที่ได้รับการขับถ่ายจากปลานั้น มีแร่ธาตุจำเป็นต่อต้นไม้นะครับ ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ไอเดียเกษตรเจ๋งๆวันนี้ก็คือการนำขวดพลาสติกนะครับ ที่เหลือใช้นะครับ ซึ่งเป็นขวดน้ำมาทำให้เกิดประโยชน์ โดยนำมาทำเป็นภาชนะในการปลูกผักนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับเริ่มต้นจากการนำขวดน้ำพลาสติกนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ มาตัด ประมาณนี้นะครับ เพื่อจะเป็นภาชนะในการปลูกผักนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับภาชนะของเราที่จะปลูกผักนะครับ ในบ่อปลานะครับ จากนั้นนะครับก็จะนำมาเจาะรูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะใช้หัวแร้งนะครับ ในการเจาะรูนะครับ เพื่อให้การเป็นการระบายน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็จะเจาะ ให้รอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างด้านข้างนะครับ นี่ก็เจาะ ให้ถี่เลยนะครับ เราก็จะได้ภาชนะพลาสติกที่เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะดังนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการเตรียมดินสำหรับปลูกนะครับ ดินที่ดีก็จะมีส่วนผสมของแกลบดำหนึ่งส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอก ไส้เดือนหรือมูลไก่หนึ่งส่วน อะไรก็ได้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นดินหนึ่งส่วน แล้วก็อาจจะมีเปลือกไข่แห้ง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำไปใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการเตรียมบ่อนะครับ โครงบ่อที่ทำนี่ก็เขาจะใช้เป็นบ่อ โครงเหล็กนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นพลาสติกรองนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ พี วี ซี แล้วก็ยึดกับพลาสติกนะครับ แล้วก็มีผ้ายางคลุมด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็มีการใส่ดินเข้าไปด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีการ ผูกเชือกโยงด้วยนะครับ เชือกนี้ก็จะเป็นเชือกสำหรับ ให้เป็นร่องใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อสำหรับปลูกผักนะครับ ในบ่อนะครับ นี่ครับ มีการ ทำเชือกโดยมาทำเป็นร่องไว้เพื่อเอาผักที่เราเตรียมไว้มาใส่ในช่องนี้นะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็เอาวัสดุที่ใส่ดินไว้ก็มาเตรียมไว้เลยนะครับ ใส่ให้ตรงตามร่องที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการเตรียมเมล็ดเพื่อสำหรับปลูกผักนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของผักบุ้งนะครับ นี่นะครับ ก็เตรียมเมล็ดผักบุ้งนะครับ เพื่อจะใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ในบ่อปลานะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็ทำการแช่น้ำเพื่อคัดเมล็ดก่อนนะครับ เพื่อเป็นเมล็ดที่ดีนะครับ อันที่ลอยเนี่ยอาจจะเป็นเมล็ดที่ไม่ดีนะครับ เลือกเมล็ดที่จมนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็นำไปใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ารูที่เจาะไว้เนี่ยครับมันจะซึมน้ำเข้าไปเลยนะครับทำให้ไม่ต้องจำเป็นต้องรดน้ำนะครับทำให้ดินที่ปลูกเนี่ยมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับ ฉะนั้นก็ผักบุ้งก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มโตขึ้นหน่อยก็เตรียมเอาปลามาปล่อยนะครับนี่ปลาที่เขาปล่อยไปก็จะเป็นในส่วนของปลาดุกนะครับ นี่นะครับ ก็จะทำการแช่ไว้สักพักก่อนนะครับเพื่อให้ปลาได้ปรับสภาพนะครับ ครับจะเห็นว่าผักบุ้งเนี่ยเจริญเติบโตงอกงามค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับเพราะว่าได้แร่ธาตุอาหารจาก ในบ่อปลานะครับซึ่งเป็นการขับถ่ายจากมูลปลานะครับ เป็นธาตุอาหารสำคัญสำหรับการเจริญเติบโตของพืชนะครับทำให้ไม่ต้องรดน้ำให้ปุ๋ยสำหรับผักนะครับ ปลาก็ เติบโตได้ดีนะครับ นี่นะครับเป็นให้ประโยชน์พึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลักการนี้ก็จะดูแล้วคล้ายๆกับการปลูกพืชแบบอะควานิกนะครับ ครับการปลูกพืชแบบอะควานิกหมายถึงการปลูกพืชที่ควบคู่ไปด้วยกับการเลี้ยงปลานะครับโดยการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างพืชกับตัวปลาเองนะครับ พืชจะได้น้ำเสียจากปลามาเป็นอาหารนะครับ ส่วนน้ำเสียก็จะถูกดูดผ่านหินกรองนะครับที่รากพืชน้ำก็จะกลับมาเป็นน้ำสะอาดนะครับ ปลาก็จะได้ประโยชน์จากน้ำที่สะอาดด้วยนะครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามบ้านรักเกษตรสำหรับ episode นี้นะครับแล้วเจอกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับบ้านรักเกษตรครับขอบคุณครับผม
ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากบ้านรักเกษตรค่ะ